วันนี้เรามาพูดถึงราตัน ทาทา ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอุตสาหกรรมอินเดียกันครับ ซึ่งจะเป็นการพูดถึงวิสัยทัศน์สู่มรดกแห่งการสร้างสรรค์ หมายความว่าอย่างไร เรามาดูกัน ราตัน นาวัล ทาทา นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่สำคัญที่สุดในวงการธุรกิจของอินเดียเสียชีวิตด้วยในวัย 86 ปี เขาเป็นผู้ที่ไม่เพียงแต่พัฒนากลุ่มบริษัททาทาให้กลายเป็นอาณาจักรธุรกิจระดับโลกเท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นถึงการสร้างประโยชน์เพื่อสังคมผ่านการกุศลและการลงทุนในนวัตกรรมต่างๆ ที่มีเป้าหมายเพื่อความยั่งยืนและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน จุดเริ่มต้นและการสร้างอาณาจักรทาทานะครับ ราตัน ทาทาเกิดในปี 1937 และได้เข้ารับตำแหน่งของประธานบริษัทนะครับ โดยในปี 1991 ช่วงที่ประเทศอินเดียกำลังเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวงนะครับ ตัวเขาก็ได้ทำให้กลุ่มทาทาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ โดยทำการซื้อกิจการระดับโลก อย่างเช่นรถจากัวแล้วก็ Land Rover นะครับ ภายใต้การนำของเขากลุ่มบริษัทก็มีรายได้เพิ่มขึ้นจาก 5.7 พันล้านเหรียญสหรัฐในปี 1991 ไปสู่เกือบ 100 พันล้านเหรียญสหรัฐในปี 2012 ข้อคิดสำคัญนะครับที่ทำให้ธุรกิจทาท่านะครับไปสู่ระดับโลกนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้ราตัน ทาทาโดดเด่นในโลกธุรกิจไม่ใช่เป็นเรื่องของการทำให้บริษัทประสบความสำเร็จทางการเงินเท่านั้น แต่เป็นการสร้างคุณค่าที่อยู่เหนือผลกำไรส่วนตัว โดยทาท่าไม่ได้เคยปรากฏในรายชื่อเศรษฐีนะครับ แต่เขามุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานเพื่อสังคมมากกว่า การสะสมความมั่งคั่งส่วนบุคคล และความมั่งคั่งของกลุ่มทาทาส่วนใหญ่อยู่ในนามของมูลนิธิการกุศลที่สนับสนุนการศึกษา การแพทย์และการพัฒนาสังคมเป็นหลัก และเรามามองดูวิสัยทัศน์และการลงทุนในเรื่องของอนาคตกัน ราตัน ทาทามองเห็นคุณค่าในการสร้างนวัตกรรมที่เข้าถึงคนธรรมดาเป็นหลักครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือการเปิดตัวทาท่านาโนซึ่งเป็นรถยนต์ที่มีราคาถูกที่สุดในโลก ซึ่งแม้จะประสบปัญหาทางการตลาดก็ตาม แต่โครงการนี้ก็แสดงให้เห็นในความตั้งใจในการสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับคนทั่วไปในสังคม ข้อคิดการทำธุรกิจของราตัน ทาทานะครับ อย่างแรกก็คือเป็นเรื่องของการสร้างโอกาส โดยตัวเขานะครับเชื่อในเรื่องของว่าอย่ารอให้โอกาสมาหาคุณ คุณต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเองอย่างที่2ก็คือตัวเขาเน้นถึงการมองไปข้างหน้าและการขยายตัวในตลาดโลกอย่างมีวิสัยทัศน์ ก็คือการคิดในการวิเคราะห์ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร อย่างที่3การทำเพื่อสังคม ตัวทาท่าก็จะมีแนวคิดที่ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดจากความมั่งคั่งส่วนตัว แต่ก็คือการทำให้สังคมดีขึ้น ซึ่งเป็นรากฐานทำให้ทาท่ากรุ๊ปนะครับเป็นกลุ่มธุรกิจที่คนทั่วโลกเคารพนับถือ เพราะฉะนั้นนะครับมรดกของราตัน ทาทาไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินทอง แต่จะเป็นการสร้างสรรค์สังคมที่ยั่งยืนแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนหลายล้านคนทั่วโลก พร้อมด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งเน้นถึงเรื่องการสร้างสรรค์และความรับผิดชอบต่อสังคม ราตัน ทาทานะครับได้สร้างแบบอย่างที่ดีให้กับผู้บริหารรุ่นใหม่ในโลกนี้ให้เดินตามกันครับ